สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ คนรักฟุตบอลทุกท่าน วิเคราะห์บอลตรงเป็นตุงกลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ ประจำวันพุธที่ 7 มกราคม 2569 ฟูแล่มพบเชลซี แข่งขันเวลาตี 2:30 สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุด เชลซีชนะ 4 ฟูแล่มชนะ 1 คู่นี้ถ้าดูจากสถิติที่เคยพบกัน ฟูแล่มเล่นในบ้าน เกมรับมีวินัย เน้นรัดกุมและโต้กลับเร็ว แต่ขาดความเฉียบคมจังหวะสุดท้าย เชลซี คุณภาพทีมเหนือกว่า เกมรุกมีความเร็วและความสามารถเฉพาะตัว หากจบสกอร์ได้คมจะคุมเกมได้ หมายกั้นให้เชลซีเหนือกว่าแค่ปอปลาเท่านั้น ไม่ใช่งานง่ายของสิงห์บลูแน่นอน ฟันธง เชียร์ ฟูแล่มแจ่มจริง ถ้าชอบแบบนี้เราขอกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ ทั้งสมาชิกท่านใหม่และเก่า อยากได้วิเคราะห์แบบเจาะลึกคู่ไหนเพิ่มเติมแบบ VIP แนะนำไปที่ชุมชนของเราที่บ้านเขียวหน้าช่องได้เลย ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับฟุตบอลที่ท่านรัก แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ